โถบีที่เขาบอกว่าหน้า7หลัง7อะปลอดภัยจริงๆตัวเองก็ดูในอินเทอร์เน็ตดิ
ตัวเองอ่ะเล่นไม่ใช้ถุงยางแบบเนี้ยยาคุมก็ไม่ได้กิน
เอาไงอะ
เอาช็อกโกแลตปั่นครับ ฮัลโหลว่าไงวะตั้ม
เฮ้ยชิดแม่งเป็นหมอนี่มึงเคยถามแม่งเปล่าวะว่าหน้า7หลัง7อ่ะมันปลอดภัยชัวร์ปะ
ไอการคุมกำเนิดแบบหน้า7หลัง7หรือการมีเซ็กซ์ช่วงประจำเดือนเนี่ยมันไม่ใช่การคุมกำเนิดที่ถูกต้องนะเว้ย
ไม่วะ
เพราะความจริงแล้วอ่ะมันไม่มีตอนไหนหรอกที่มึงจะปลอดภัย 100% อ่ะมันมีแค่โอกาสท้องมากกับท้องน้อยอ่ะ
นี่คือไม่ต้องทำอะไรกันเลยใช่ไหมเนี่ย
ต่อให้มึงมีเซ็กตอนที่เขามีเมนอะนะหลังจากที่มึงปล่อยลูกๆของมึงเนี่ยใส่เข้าไปในรังไข่อย่างเงี้ยแม่งจะยังอยู่ได้อีก8วันเลยนะกว่าแม่งจะตายอ่ะ ระวังด้วยอย่าพลาดนะเว้ย
ไหนล่ะบอกว่าเชี่ยวชาญนักเชี่ยวชาญหนาเนี่ย
โหตัวเองเขาขอโทษเขาผิดไปแล้วอย่าคิดมากเลยนะ
วิธีการคุมกำเนิดแบบหน้า7หลัง7ก็เป็นวิธีการที่ไม่แนะนำนะคะเพราะว่ามีประสิทธิภาพต่ำค่ะโดยเฉพาะกับวัยรุ่นที่มีการตกไข่เกิดขึ้นไม่สม่ำเสมอที่สำคัญหลังจากที่อสุจิหลั่งออกมาแล้วสามารถจะอยู่ในร่างกายของผู้หญิงเราได้นาน 3-5 วันเลยนะคะซึ่งอาจจะทำให้อสุจินั้นเนี่ยไปเจอกับไข่ที่เพิ่งตกในรอบนั้นๆในวันถัดๆมาได้ค่ะ
มึงไม่มานี่ท้องวะวะไอยาคุมฉุกเฉินนี่แม่งไม่ใช่การป้องกันที่ดีเลยนะมึงรู้ป่ะมันจะมีน้ำหล่อลื่นแล้วมันจะมีอสุจิผสมกับน้ำหล่อลื่นออก
ว่ากูเป็นหนองในแน่เลย
ตัวเองอ่ะเล่นไม่ใช้ถุงยางแบบเนี้ย
เอาไงอะ
เอาช็อกโกแลตปั่นครับ ฮัลโหลว่าไงวะตั้ม
เฮ้ยชิดแม่งเป็นหมอนี่มึงเคยถามแม่งเปล่าวะว่าหน้า7หลัง7อ่ะมันปลอดภัยชัวร์ปะ